สวัสดีครับผมร้านแต่งรถ LK Auto สาขาพระรามห้านะครับผม และวันนี้เราอยู่กับ Fortuner Legender นะครับผม อัพเวอร์ชันเป็น Fortuner GR Sport นะครับผม ตัวนี้จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ มาทั้งหมด สิบเอ็ด รายการนะฮะ เป็นราคาโปรโมชั่นของเราได้ครบจบที่ LK ของเราได้งานคุณภาพพรีเมียมแบบนี้ พร้อมกับอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้แบบนี้สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่มี Fortuner นะครับปีอ่า สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเป็นตัว Legender นะครับ หรือตัว Leader นะฮะ อยากจะอัพเวอร์ชันด้านหน้า ด้านหลังรอบคันนะฮะเป็น Fortuner GR Sport แบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับทาง LK ของเราได้นะครับผม มาไล่เรียงดูกันนะครับว่าจากเดิมนะฮะตัว Legender นะครับ เปลี่ยนทั้งหมด เก้า รายการของเรามีอะไรบ้างแล้วก็สวยขึ้นแค่ไหนนะครับผม ตัวนี้นะฮะแน่นอนนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับผู้ขับเลยนะฮะตัวนี้เพิ่มความภูมิฐานนะฮะให้กับตัวผู้ขับเองนะฮะจากเดิมเป็นตัว Legender นะฮะเหมือนเราได้ Fortuner GR Sport มาครอบครองเลยทีเดียวนะครับผม ไฟหน้านะฮะเป็นไฟหน้าเดิมนะฮะกันชนเดิมนะฮะในส่วนที่เปลี่ยนก็คืออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นนะครับผมด้านหน้านะฮะก็จะมีตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะฮะที่เป็นของตัว GR Sport นะฮะขนาดจะใหญ่ขึ้นจาก Legender นะครับผมสันตรงกลางนี้นะฮะจะให้เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะแล้วก็เบ้าตัดหมอกนะฮะของเราจะมีฐานเซ็นเซอร์ที่เป็นหัวสีดำแบบนี้เก็บรายละเอียดให้แบบครบๆไปเลยทีเดียวนะครับผมและชายล่างสุดนะฮะเป็นตัวช่องลมของตัว GR Sport หรือเรียกว่าลิ้น GR นั่นเองนะฮะด้านหน้าก็มาพร้อมกับตัวโลโก้ GR part อะไหล่แท้นะฮะทั้งหมดนี้จะเป็น part แท้ทั้งหมดทุกชิ้นเลยทีเดียว ได้งานคุณภาพได้งานสวยๆสีตรงรุ่นแบบนี้ที่ LK Auto ของเราจัดให้ครับผม และในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็มาพร้อมกันกับ part อะไหล่แท้เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะฮะที่เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะเป็น part อะไหล่ของตัว GR แท้นะฮะตัวนี้จะมีเม็ดไข่ปลานะฮะเป็นขาวมุกที่เป็นเม็ดไข่ปลาเหมือน GR ที่ออกมาจากป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับผม ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะฮะก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวกั้นกระจกแบบไฟวิ่งนะฮะเพิ่มเสริมเข้ามาให้ดูสปอร์ตรับกับไฟด้านหน้าและด้านหลังอย่างสวยงามเลยทีเดียว ถัดมาอีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัวมือเปิดทั้ง สี่ ประตูนะฮะจะได้เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะในสไตล์ GR Sport นั่นเองนะครับผมด้านหลังนะฮะก็จัดเต็มไปไม่แพ้กับด้านหน้าเลยทีเดียวนะฮะเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะฮะด้านบนสุดนะฮะจะเป็นสปอยเลอร์นะฮะทรง GR Sport ใหม่นะครับผมด้านบนจะเป็นสีดำนะฮะ black gloss นะฮะในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นสีขาวเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะฮะได้ความสปอร์ตในสไตล์ GR เลยนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับผมสวยงามและโดดเด่นมากๆนะครับผมถัดลงมานะฮะโลโก้แก้วด้านหลังนะฮะเรามีมาให้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งรายการที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ GR Sport นะฮะโลโก้ GR นะครับมีมาให้เลยนะครับสำหรับตัวสัญลักษณ์ของ GR Sport ด้านหลังเป็น part อะไหล่แท้แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมและอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวคิ้วท้ายนะครับผม ของตัว Fortuner GR Sport จะให้สีเดียวกันกับตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านล่างสุดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นชายล่างนะฮะหรือ diffuser ด้านล่างนะครับ จะเป็นของตัว GR Sport นั่นเองนะฮะ ครบทั้งหมด สิบเอ็ด รายการนะครับ ได้สวยๆ แบบนี้เหมือน GR Sport ป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับผม นอกเหนือจากนั้นลูกค้าได้เพิ่มเติมตัว คิ้วปลายกันชนนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วกันชนท้ายนะฮะรูปตัว L สีดำเงา Black Gloss นะฮะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมนอกเหนือจากโปรโมชั่นนะฮะแล้วก็ตัวไฟทับทิมท้ายนะฮะที่เป็นรุ่น สาม สเต็ปนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะไปรอๆอีกคันหนึ่งนะครับ กับงานติดตั้งชุดอัปเกรดนะฮะ Fortuner Legender นะครับเป็น Fortuner GR Sport นะฮะโปรโมชั่น สิบเอ็ด รายการของเรานะฮะได้ครบจบที่เดียวหล่อๆเหมือนได้ GR แบบนี้กลับบ้านไปเลยนะครับผมสำหรับใครมี Fortuner อ่า Legender นะครับหรือ Fortuner Leader อยู่อยากจะอัพเวอร์ชันหน้าเป็นตัวท็อปสุดนะฮะให้ได้ความภูมิฐานได้ความสปอร์ตแบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาติดตั้งที่ LK Auto ของเราได้เลย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะฮะท่านใดที่สนใจก็ทักสอบถามทาง ไลน์ แอดของเราได้นะครับ หรือทาง Facebook นะครับ LK Auto Accessory ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ